เออไม่ใช่พูดถึง พูด <laughs> ไม่พูดถึงไม่ได้กับการเป็น new influencer อ่าเดี๋ยวนี้เขาบอกว่า โอ้คนนู้นเป็น influencer เอาไปแล้วค่ะ ปัจจุบันนี้คุณจะอัปเดตได้เมื่อคุณเป็นไงคะ เราจะต้องเป็น new influencer เท่านั้นนะคะ แล้วก็หัวข้อสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นหัวข้อที่เรียกว่าอัปเดต แล้วก็ทุกคนเชื่อว่าอยากรอคอยฟังตอกย้ำกันอีกครั้งนะคะว่า Why New Influencer Series สามพันห้าร้อย บาทกับ โอ ที จี เนี่ย มันคุ้มค่าอย่างไรนะคะ ซึ่ง speaker ท่านแรกของเฟิร์สค่ะบอกเลยนะคะว่า ถ้าเรื่องความคุ้มค่าเนี่ย ท่านเนี่ยน่าจะอธิบายได้ดีที่สุดเลยนะคะ กับหนุ่มหล่อคนนี้นะคะ เพราะว่าตัวท่านเองนะคะ ได้รับความคุ้มค่าจากธุรกิจนะคะ โดยสามารถเปลี่ยนแปลงตัวท่านนะคะ เริ่มธุรกิจนะคะในช่วงที่ตั้งแต่ท่านเดินไม่ได้อะตั้งแต่ประสบอุบัติเหตุนะคะ ตอนที่นอนติดเตียงนะคะ ในช่วงระยะเวลา หก เดือนเนี่ย ท่านได้ความคุ้มค่าจากนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด Y-Span นะคะ ช่วยชีวิตไว้แล้วก็กลับมาเดินได้ค่ะ จึงเดินหน้าต่อทำธุรกิจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และตัวท่านเองค่ะ ก็เป็นนักธุรกิจนูสกินท่านหนึ่งนะคะ ที่มีรายได้เกินกว่า สิบ ประเทศค่ะ อยากให้ทุกท่านค่ะ กดเป็นเลขอะไรดีคะ หนึ่งศูนย์ ละกันค่ะ หนึ่งศูนย์ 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 นะคะ ต้อนรับ Executive Brand Director สมาชิกทำเนียบรายได้สะสมมากกว่า ห้า ล้านบาทนะคะ คุณกฤติกรพดุงการพิสิทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณมิว
ครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมก็โอ้โหในวันนี้เช้านี้นะครับเป็นเช้าที่สดใสจริงๆนะครับผมต้องขอบอกก่อนว่าอย่างแรกแล้วกันเนาะอย่างแรกแล้วกันนะครับก็คือขอขอบคุณนะครับพี่หนึ่งพี่จินะครับให้โอกาสผมมาแบ่งปัน conference call เช้านี้นะครับรวมถึงขอบคุณนะครับรหัสคู่น้องไอแล้วก็โค้ชนะครับผู้สอนงานทุกระดับชั้นเลยนะครับ เอ่อสำหรับหัวข้อเช้านี้ครับทุกคนต้องบอกก่อนว่าคงไม่มีใครนะครับที่ไม่รู้จักนะครับ New Influencer Series นะครับหรือว่ามีใครไม่รู้จักไหมอันนี้ใครใครที่เราเนี่ยมีบัตรใบนี้แล้วเราพิมพ์หนึ่งได้ไหม หรือใครยังไม่มีพิมพ์ศูนย์ได้ไหมครับอ่าเฮ้ยซึ่งไม่มีหรือไม่รู้จักไม่ได้ผิดนะโอเคไหมคือบางทีคุณเพิ่งมาไงเพิ่งเพิ่งมาฟังเลยเนี่ยมันคืออะไรฉันไม่รู้จักมาก่อนเลยอ่ะเฮ้ยซึ่งไม่ได้ผิดโอเคป่ะครับซึ่งถ้าไม่รู้จักก็เดี๋ยววันนี้ก็มาทำความรู้จักซะว่ามันคืออะไรดีไหมครับทุกคนซึ่งบัตรใบนี้ครับทุกคนหรือว่าที่เรียกว่า New Influencer Series เนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกจุดเริ่มต้นดีกว่าเป็นจุดสตาร์ทเลยนะ ถ้าวันนี้เราเป็นคนหนึ่งนะครับที่อยากจะมีความรู้นะครับอยากจะเป็นมืออาชีพนะครับในเรื่องของการสร้างรายได้หรือว่าการทำธุรกิจหรือว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยถ้านึกอะไรไม่ออกนะแบบเฮ้ยพี่ยังมืดอยู่เลยว่าพี่จะเริ่มยังไงดีอ่ะนึกไม่ออกเลยนะ สิ่งแรกเลยที่คุณต้องสตาร์ทเลยก็คือไอ้ตัวนี้แหละ New Influencer Series โอเคไหมนะครับนี่คือจุดที่หนึ่งคือตัวสตาร์ทเลยนึกอะไรไม่ออกนึกถึงบัตรใบนี้หรือว่านึกถึงสิ่งที่ผมพูดวันนี้ให้ดีโอเคไหมครับทุกคนครับถามว่ามันคืออะไรดีกว่า ผมอธิบายอย่างนี้ ถ้าคุณมีบัตรใบนี้นะอยู่กับตัวเมื่อไหร่เนี่ย คุณจะมีประมาณสามสิ่งสำคัญนะครับที่คุณจะได้รับ นะฮะซึ่งสามสิ่งนี้มีอะไรนะครับข้อแรกครับผมจะเรียกมันว่าความรู้ ทุกคนครับไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นใคร การจะสร้างรายได้ได้เนี่ยสิ่งสำคัญคือต้องมีความรู้เราว่าจริงไหม แล้ววันนี้เราว่าความรู้ต่างๆเนี่ยที่มีบนโลกออนไลน์เราว่าจริงไหมมีเยอะมากนะครับคือทุกวันนี้เราต้องยอมรับว่าการเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญนะฮะในโลกออนไลน์ข้างนอกเนี่ย ถ้าวันนี้คุณอยากจะมีความรู้ใหม่ๆเพิ่มนะครับอย่างเช่นเฮ้ยคุณอยากมีแนวคิดที่ดีคุณอยากมีแรงบันดาลใจใช่ไหมครับคุณอยากจะเรียนเรื่องการขายอยากจะมีทักษะการพูดอยากจะขายเก่งเนี่ย พูดตรงๆว่าคอร์สข้างนอกก็มีขายเยอะแยะ นะฮะจะทำออนไลน์จะหาลูกค้ายังไงนะฮะจะไลฟ์สดจะ TikTok จะทำออนไลน์บน Facebook จะอะไรก็ตามเนี่ยนะครับคือคือมันมีเรียนบนโลกออนไลน์เยอะมากๆแต่ละว่าคอร์สพวกนี้ราคาเข้มข้นหน่อยไหมนะฮะคุณคิดดูครับจะไปเรียนกับบุคคลเหล่านี้เราว่าราคาเข้มข้นไหม ซึ่งแค่เรียนเรื่องการขายเนี่ยนะครับบางทีคุณอาจจะต้องกำเงินเนี่ยนะครับราคาหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยเพื่อ ไปเรียนกับเขาถูกต้องไหมบางทีคุณอยากรู้เรื่องธุรกิจนะฮะอยากมี mindset ในการทำธุรกิจที่ถูกต้องคุณอาจจะต้องกำเงินเนี่ยบางทีนะหกหลักนะฮะนะฮะบางทีเนี่ยหลักพันไม่พอนะครับบางทีก็หกหลักเพื่อไปเรียนกับเขา แล้วถามว่าคุณไปเรียนไปแล้วเนี่ยคุณจะเรียนรู้เรื่องไม่รู้เรื่องเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรคุณนะ ถ้าเรียนแล้วสำเร็จก็แล้วไปถ้าเรียนแล้วไม่รู้เรื่องก็ต้องเรียนซ้ำก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มแล้วว่าจริงไหม คือวันนี้ผมไม่ได้บอกว่าการเรียนเหล่านี้ไม่ดีนะถ้าคุณมีทุนมีกำลังทรัพย์แล้วคุณเรียนไหวแล้วก็ไม่ได้ว่า แต่ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าโอ้โหเข้มข้นเนาะการเรียนอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับรู้สึกว่า มันค่อนข้างเข้มข้นไปหน่อยผมแนะนำว่าวันนี้คุณโชคดีแล้วเพราะว่าถ้าคุณมีบัตรใบนั้นนะ คุณจะได้รับทุกอย่างนะครับเหมือนกับที่ผมเล่าไปเมื่อกี้เลย แต่คุณจะอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า โอ ที จี System เซเว่น ครับ ซึ่งทุกคนรู้ไหมครับบัตรใบนี้ครับจะทำให้คุณสามารถมีโอกาสได้เรียนรู้นะครับทุกอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับตั้งแต่เรื่อง mindset ตั้งแต่เรื่อง skill ในการขาย skill ในการทำธุรกิจหรือ skill ในการทำออนไลน์ทุกประเภทครับเราจะมีการสอนสดทุกคนครับแทบเขาเรียกว่าทุกวันก็เลยว่าได้นะฮะคือเรามีสอนสดให้กับพวกเราเรียนรู้นะครับ คุณเตรียมตัวเรียนรู้กับเราได้เลยอัปเดตเนื้อหาใหม่ตลอดทุกสัปดาห์นะฮะและมากกว่านั้น ผมอยากให้เราดูเรื่องนี้ เรามีคลังความรู้ครับที่เรียกว่า เอ็ม ดี ซี System คุณคิดภาพตามผมนะ เรามีเรียนสดเนี่ยทุกสัปดาห์ มากกว่านั้นเรายังมีความความรู้ที่ให้คุณเนี่ยสามารถไปเรียนย้อนหลังได้นะครับผมให้พวกเราดูของจริงเลยดีกว่านะฮะนี่ผมให้เราดูตัวอย่างเลยนะครับ นี่คือเว็บไซต์ เวลาคุณได้เนี่ยคุณจะได้แบบนี้เลยนะครับเอาสั้นๆ ฟังก์ชันในเว็บไซต์เนี่ยมีการเรียบเรียงเนื้อหาตั้งแต่ต้นจนทำให้คุณเป็นมืออาชีพแบบเรียกเรียกว่าเป็นระเบียบให้อยู่แล้วอะนะฮะแต่วันนี้ผมให้เราดูอันนี้นะดูคอร์ส training ตรงนี้นะครับดูคอร์ส training ตรงนี้นะฮะ เอาแค่นิดเดียว เอาแค่คอร์สออนไลน์นะครับ เรารู้ไหมครับ แค่คอร์สออนไลน์อันเดียวเนี่ย เรารวมแทบทุกเรื่อง สมมติแค่ Facebook เนี่ย คุณดูแค่ Facebook นะ แค่ Facebook อันเดียวเนี่ยนะฮะ การทำตลาดแบบออร์แกนิกเนี่ยนะครับ แค่ออร์แกนิกเรื่องเดียวเนี่ย เขาสอนคุณละเอียดยิบนะครับ ตั้งแต่การตั้งค่านะครับ วิธีการเพิ่มเพื่อน วิธีการหากลุ่มเป้าหมาย คุณรู้ไหมว่าไอ้แค่ย่อยๆพวกเนี้ย ไอ้แค่ย่อยพวกเนี้ย เวลาคุณไปเรียนข้างนอกนะ คุณกำเงินไปหลายพันแล้วครับ ไอ้แค่หัวข้อย่อยแค่นี้นะ ไอ้แค่ไอ้หนึ่งเนี่ยนะ คุณก็เสียเงินไปหลักพันละ ไอ้สองอีกพันหนึ่งอะ สามอีกสามสี่พัน ข้อสี่อีกสามสี่พัน ข้อหก ข้อเจ็ด ข้อ อันนี้แค่อันเดียวนะ คุณอาจจะหมดเงินเป็นหลายหมื่นแล้วก็ได้นะครับ แต่เราดูคุณดูหลักสูตรของเราดีครับ มีเยอะไหม แค่ Facebook อันเดียวนะ โอ้โห คุณดูดิ แต่แขนงเป็นย่อยๆเนี่ย หลายเรื่องมากๆนะครับ คุณดูดิ Google AdWords เนี่ย บางคนเรียนสมมตินะครับ อยากจะไปขายบ้าน ขายรถ ทำอสังหา อยากให้คน Search Engine แล้วเจอเรา แต่บอกโอ้ทำไม่เป็นอะ ทำยังไง ไปเรียนข้างนอกหมดเงินตั้งกี่บาท แต่คุณมาได้บัตรใบนี้ใบเดียวนะ คุณจะมีทุกอย่างนะครับนะ Google AdWords นะครับ มี Instagram มี ไลน์ มีการสร้างเพจ มี TikTok คุณว่าไปเรียนข้างนอกทั้งหมดเนี้ย แบบเจาะลึกเอาจนเป็นน่ะ ทุกคอร์สอย่างเงี้ย คุณว่ากี่บาทนะครับ คุณว่ากี่บาท คุณพิมพ์ราคามาได้นะครับ คุณว่ากี่บาทอะ คือเราเราพูดตรงๆนะ มันไม่ใช่ราคาแค่หลักร้อยหลักพัน มันหมดเป็นหลักหมื่นหลักแสนแน่ๆถ้าคุณจะเรียนทั้งหมดเราว่าจริงไหม แต่ทุกอย่างอยู่ในนี้แล้วสอนโดยคนที่ทำแล้วมีรายได้และมีผลลัพธ์จริงนะครับ คุณดูนี่ครับ คอร์ส New Influencer คุณอยากมีแนวคิดนะครับ คุณอยากจะมีทักษะการขาย ทักษะการทำธุรกิจ ปกติต้องหมดเงินเป็นแสน แต่ของเรานะครับ มีคอร์สแบบเนี้ยสามร้อยคอร์สครับทุกท่าน คุณดูไปเถอะ คุณไปหาเรียนเถอะ คุณอยากฟังแนวคิดแบบไหน อยากทำการตลาดแบบไหน เมืองไทยเมืองนอกนะครับ อยากได้คนสำเร็จแบบไหน มีทุกแบบ เยอะมาก คุณไปหาเรียนเอาเลย ทั้งหมดนี้อยู่ในคลังที่เรียกว่า เอ็ม ดี ซี System หมดแล้ว ใครอยากได้พิมพ์เลขหนึ่งนะครับ ใครอยากได้พิมพ์เลขหนึ่งมา นี่แค่น้ำจิ้มนะนะครับ ความจริงมันมีอะไรอีกเยอะ คุณเข้าไปศึกษาเอาเอง แค่นี้ผมว่าก็เกินละ เกินความคุ้มแล้วทุกคนต้องมีแล้วแหละ นี่คือคลังความรู้ของเรานะ เรียนสดนะครับ มีคลิปครบถ้วนอย่างแน่นอน และมากกว่านั้นครับ เรามีที่ปรึกษาให้คุณด้วย โอ ที จี ของเรานะครับ มีโค้ชที่มีประสบการณ์ มีความเป็นมืออาชีพ แล้วมีผลลัพธ์จริงมากมาย แต่นอกจากที่เขาจะเป็นคนเก่งนะครับ เขายังเป็นคนดีครับทุกคน ที่เขาจะเป็นเขาเรียกว่า personal trainer หรือว่า personal coaching คือพร้อมดูแลพวกเราแบบตัวต่อตัว วันนี้ผมไม่รู้หรอกครับว่าคุณจะเป็นใคร คุณจะอายุเท่าไหร่ คุณอาจจะเป็นเด็กอายุ ยี่สิบ หรือคุณอาจจะเป็นผู้ใหญ่อายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เราจะดูแลทุกคนอย่างเต็มที่ ถ้าวันนี้คุณจะไม่มั่นใจว่าโอ้จะจะทำได้ไหมนะ ฉันไม่เก่งเรื่องพวกนี้เลยอ่ะ คุณไม่ต้องกลัวนะครับ สถาบันของเรา ถ้าไม่ว่าคุณจะอายุหกสิบเจ็ดสิบนะ เราก็ช่วยสำเร็จมาเยอะละ เพราะฉะนั้นครับ เราว่าดีไหม นอกจากจะมีความรู้แล้ว โค้ชพร้อมจะดูแลทุกวัน พร้อมจะดูแลคุณน่ะ ทุกวันแบบตัวต่อตัว ใครรู้สึกว่าฉันชอบเรื่องนี้ พิมพ์เลขสองได้ไหมครับ คุณว่ากี่บาทอะ มีโค้ชดูแลคุณส่วนตัว คุณต้องหมดเงินกี่บาทนะครับ แต่ที่นี่เราให้คุณได้ และมากกว่านั้นสุดท้ายครับ คุณมีความรู้ คุณมีโค้ช และเรายังมีเครื่องมือช่วยเหลือพวกเราได้นะครับ สุดท้ายครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือเครื่องมือ เพราะเวลาเราเรียนรู้อะไรก็ตามเนี่ย ปลายทางผลลัพธ์ก็คือทุกคนอยากมีรายได้เพิ่มเราว่าจริงไหม ใครในห้องนี้ครับ ที่วันนี้เราอยากจะมีรายได้เพิ่มพิมพ์เลขสามได้ไหมครับ ที่นี่เรามีเครื่องมือให้คุณนะครับ เรามีแอปพลิเคชันนะครับ เรามีระบบ dropship เรามีสินค้านะครับ ที่พร้อมจัดจำหน่ายไปทั่วโลก ผมเองแชร์สั้นๆเลย เคยเป็นเด็กนอนติดเตียง ห้า ปีที่แล้วนะครับ โดนรถชน เดินไม่ได้ หาเงินไม่ได้ แต่ก็อยากสำเร็จ ผมเองครับ ก็เริ่มต้นจากการมี New Influencer Series นี่แหละ เลยทำให้ผมเนี่ยมีทั้งความรู้นะครับ มีทั้งเครื่องมือในการทำการตลาดไปทั่วโลกครับ เนี่ยผมไปเจอลูกค้านะครับที่อยู่ต่างประเทศ เริ่มต้นจากการสร้างกำไรเนี่ยนะครับ หลักร้อยนะครับ หลักพัน หลักหมื่น นี่แค่อเมริกาประเทศเดียวเนี่ยเคยได้สูงสุดเนี่ยประมาณ หกหมื่น บาทต่อเดือนเลยนะนะที่ที่อเมริกานะ และคุณรู้ไหมว่าเคยไปพีคๆสุดเนี่ยครึ่งล้านได้เลย จากการที่เราเนี่ยเรียนรู้จาก New Influencer Series และวันนี้ครับ ยังมีตลาดอีกมากมายให้คุณได้ทำ และยังมีตลาดอินเดียด้วยที่กำลังจะเริ่มต้น ขนาดอเมริกาเนี่ยคุณคิดดูดิประชากรแค่ สามร้อย ล้านคนเนี่ย เด็กนอนติดเตียงน่ะยังสร้างรายได้เสริมจากประเทศเดียว หกหมื่น ถ้าอินเดียเปิดนะ ผมบอกเลยขนลุก แต่วันนั้นคุณได้เริ่มต้นเรียนรู้กับ โอ ที จี System หรือว่า New Influencer Series แล้วหรือยังครับทุกคน เพราะฉะนั้นครับ ใครอยากได้ผลลัพธ์แบบนี้เหมือนกันนะครับ พิมพ์อยากได้มาหน่อยได้ไหมนะครับ และที่สำคัญคือคุณดูราคานะฮะ ความรู้เข้มข้นจริง แต่ราคาเนี่ยน่ารักมากนะครับ สามพันห้าร้อย บาท คุณครับ ถ้าคุณไม่มีทุนนะ คุณแค่เก็บเงินเนี่ยวันละ หนึ่งร้อยสิบหก บาท คุณคิดอย่างนี้เลยนะ เก็บเงินวันละ หนึ่งร้อยสิบหก บาท วันหนึ่งเนี่ย หนึ่งร้อยสิบหก บาท คุณว่าคุ้มไหม หนึ่งร้อยสิบหก บาทแลกกับอะไรครับ หนึ่ง ได้คลังความรู้ทุกอย่าง ถูกต้องไหมนะครับ ขายเก่ง mindset ดีนะครับ ทำออนไลน์เป็นทุกอย่าง จ่ายแค่วันละร้อย ทุกคนครับ อะไรวะเนี่ย จ่ายวันละร้อยเดือนเดียวคือคุณจะได้ทุกอย่างเลยอะนะครับได้โค้ชส่วนตัวตลอดชีวิตจ่ายวันละร้อย ได้เครื่องมือทำออนไลน์ทั่วโลกมีรายได้จริงจ่ายวันละร้อย โอ้โหทุกคนครับ นี่คือสุดยอดของระบบที่ทุกคนจะต้องมีติดตัวไว้แล้วว่าจริงไหมเพราะฉะนั้นใครคิดว่าต่อจากนี้ ฉันจะต้องเป็นคนหนึ่งที่จะต้องมีบัตร New Influencer Series อย่างแน่นอนนะครับพิมพ์เรามาได้ไหมครับ พิมพ์เรามาเลยพิมพ์เรามาเลยบอกเลยว่าคุ้มจริงดีจริงนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนครับเริ่มต้นสตาร์ทจากการมีบัตรใบนี้ และลงมือทำธุรกิจอย่างเต็มที่รับรองว่าทุกคนสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับผมขอบคุณครับ
โอเคค่ะทุกคน แปด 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 รัวๆให้กับโค้ชมิวของเราเลยค่ะ โอ้โห บอกเลยว่าคุ้มเกินคุ้มนะคะ หนึ่งร้อย บาทนี้จริงๆแล้วจะบอกว่าแค่กะเพราไก่ไข่ดาวบวกกาแฟหนึ่งแก้วเพื่อนๆว่าไหมคะ คือ คือเราไม่ต้องไปเก็บอะไรขนาดนั้นค่ะเพื่อนๆ แค่หนึ่งมื้อเองด้วยซ้ำนะคะ แต่ความคุ้มค่าที่คุณได้นี่บอกเลยว่ามหาศาลนะคะ เพราะว่าถ้าคุณอยู่ใน New Influencer Series ของเรานะคะ ในราคาปุ๊กปิ๊กนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าความรู้ในแต่ละอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการตลาดนะคะ การเปิดธุรกิจนะคะ หรือแม้กระทั่งแพลตฟอร์มที่เรามีคุณเนี่ย บอกเลยว่าเกินเจ็ดหลักไปไกลมากนะคะ วันนี้นะคะ ค่าประสบการณ์ทุกอย่างอยู่ใน New Influencer Series แล้วนะคะ เรามีโค้ชที่เรียกว่าลงมือทำจริงนะคะ เอาประสบการณ์จริงมาสอนคุณแบบเน้นๆ แบบจับมือทำอ้าว Personal Coach Training กันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครยังไม่มีพลาดไม่ได้นะคะแต่